กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ 45 วินาที ในการตอบคำไขปริศนา 3 คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ 5,000 บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง 3 คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท
และรอบนี้ครับกอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน
สนุกสนาน
มาแล้ว
แล้วก็สูสีกันมากนะครับแต่สุดท้ายเป็นกอไก่ยินดีด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ครับผม
เอาแหละวันนี้นะฮะจะมาเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับเราก็ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าต้องเครียดมากเรามีคำปริศนาเงินแสนให้คุณดูก่อนเลยเอาไหมครับ
เอาค่ะ
นี่คือคำของคุณครับ
ช่วยกันเมมฮะ
คำนี้ผมว่าไม่ยาวนะ
ครับผมเอาละฮะแต่ด่านแรกที่ทั้งสองท่านจะต้องผ่านกันก่อนนะครับ45 วินาทีกับไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมด3คำนะครับ3คำนี้มีความเกี่ยวข้องกับคำเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะและคำละ 5,000 บาทครับ
เอาแหละคุณอาบอกแล้วนะครับเรามีเวลากำหนดแล้วนะครับบริหารจัดการเวลาให้ดีนะฮะเริ่มที่คำแรกมูลค่า 5,000 บาทผมขอคำปริศนาเงินแสนคำที่1ครับ อักษรมาครับ
ช่วยกันได้นะฮะ ปรึกษากันได้ ไม่มีคำใบ้ในรอบนี้นะครับ
ภารกิจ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 อะไรวะระดับชาติ
กดแล้วนะครับ
กดแล้วครับ
ตอบว่า
ภารกิจระดับชาติค่ะ
ภารกิจระดับชาติ
ถ้าตอบถูกจะได้ไป 5,000 บาท
ค่ะ
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ตอบถูกแบบนี้นะครับรับไปเลยนะครับข้อนี้ 5,000 บาท
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงคุณอาร์ตครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณเหลือเวลาอีก32 วินาทีถือว่าทำเวลาได้ดีมากนะครับกับอีก2คำที่เหลือนะฮะ
บริหารจัดสรรเวลาให้ดีนะครับคำต่อไปพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
คำต่อไปมีมูลค่า 5,000 บาทผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่2ครับ อักษร มาครับ
ได้ไหมครับ
ตัวละครหลัก
กดแล้ว
กดแล้วนะครับตอบว่า
ตัวละครหลักมี 4 คนค่ะ
ตัวละ มี 4 คน
และตอบมาแล้วเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ตอบถูกอีกหนึ่งข้อนะครับรับเงินรางวัลเพิ่มไปอีก 5,000 บาท เหลือหนึ่งคำสุดท้ายครับกับอีก12วินาที
ค่ะ
12วินาทีนี้ปล่อยให้หมดได้นะครับ
ทุกคำมีความหมายถ้าได้ครบ3คำคุณจะไขคำปริศนาได้ง่ายขึ้น พร้อมนะครับ และคำนี้มูลค่า 5,000 บาทผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ต้องตอบแล้วครับ
อุ๊ยไม่ กุด วัน
พูดมาเร็วก่อนเวลาจะหมด
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ ถือว่าคำนี้คุณตอบไม่ได้นะครับและคุณจะมีตัวอักษรที่ขึ้นอยู่หน้าจอค้างไว้เท่านี้ เรามาดูข้อมูลทั้งหมดครับที่คุณได้ไปนะครับ2คำมีคำว่าอะไรบ้าง
คำแรกที่สามารถไขได้นะฮะคือคำว่าภารกิจระดับชาติ
อีกหนึ่งคำนะครับนั่นคือคำว่าตัวละครหลักมี4คน
เอาละครับและคำสุดท้ายที่ไม่สามารถไขได้จะขึ้นตัวอักษรไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ข้อมูลของคุณนะครับมีทั้งหมดเท่านี้ครับช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่คุณมีอยู่จะนำพาคุณไปหาคำปริศนาเงินแสนได้อย่างไรเชิญครับ
ภารกิจระดับชาติตัวละครหลักมีสี่คนมัน
การ
จะเป็นละครเป็นภาพยนตร์
ยากมากเลยอ่ะ จะเป็นละคร
มัน
ภาพยนตร์ มีไอ้คำทอทหารนั้นถ้าได้คำตัวนั้นก็จะได้นะ
เร็วครับเร็วครับ
เอาละครับทั้งสองท่านฮะตอนนี้หมดเวลาวิเคราะห์แล้วนะครับในมือมี
ไม่ออก
10,000 บาทครับถึงเวลาเปลี่ยนให้เป็น 100,000 บาทครับ
เอาละครับไปล่าเงินแสนกันผมขอ20วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้น1ตัว คุณตอบได้2คำเรามีอักษรตัวช่วย2ตัวอักษร และ20วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณเชิญครับ
ไซอิ๋วอะอะไรอะ
อ๋อ
ไซอิ๋วอะ
พูดมา
ใช่สี่คน
พูดมาก่อนครับพูดเราได้ยินครับ
ไซอิ๋วอะอะไรวะไซอิ๋วอะไซอิ๋วไซอิ๋วไหม
เออ
อะไรปิฎกอะไรปะวะ
ไอ เอ้ยชา อะไรอ่ะ
มีคำที่คุณพูดอยู่ครับ
ชาดกปิดพระไตร
นี่ค่ะนี่อะไรวะ
มีคำที่คุณพูดอยู่ครับ
ปิฎกเหรอ
ไทยพระไตรปิฎกอะไรอะ
เอออะไรอ่ะ
คุณพูดมา
พระไตรปิฎกอ่ะ
พระไตรปิฎกมีนะครับ
ขา ดอีกแค่2คำ คำว่าพระไตรปิฎกมีเอา ตอนนี้ถือว่าคุณตอบไม่ได้นะครับคำปริศนาเงินแสนเราย้อนกลับไปครับคำที่3ที่คุณไม่ได้นะฮะคือคำว่าอะไรครับ
การเดินทางไปชมพูทวีปครับ
และเกี่ยวกับสิ่งที่คุณตอบเมื่อกี้ครับมีคำว่าพระไตรปิฎกหาคำหน้าให้เจอ ข้อมูลครับ ภารกิจระดับชาติ ตัวละครหลักมี 4 คน และการเดินทางไปชมพูทวีป คิดถึงอะไร
ได้ไหมครับ
ออก มันไม่มีเงินแสนแล้วมันแบบว่ายิ่งแบบว่า
โอ้บั่นทอนเลยนะบั่นทอน
บั่นทอนมากเลยอะ
พอเลย
ถ้างั้นให้คุณเจมส์เฉลยเลยดีกว่าคุณเจมส์มา
ยิ่งตอบไม่ได้เลย
คำปริศนาเงินแสนในสัปดาห์นี้คือคำว่า อัญเชิญพระไตรปิฎก ลองย้อนกลับไปนะครับ มันจะมีเทคนิคในการเชื่อมคำนะฮะ
ครับ
ภารกิจระดับชาติ การเดินทางไปชมพูทวีป ตัวละครหลักมี 4 คน
ตัวละครหลัก 4 คน
ละครที่ชื่อเรื่องว่า
ไซนึกถึงไซอิ๋วอะค่ะ
ไซอิ๋ว โห
เอาหน้าไม่เป็นไรครับอย่างน้อย 100,000 บาทไม่ได้ไปแต่รับเงินจากทางรายการไป 10,000 บาท
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD